ตัวพี่มันกาก ตอนนี้พี่อยู่ใน world ที่ 16-4 ทางสายฟ้านะคะ ดูสิ พี่ต้องขนลงศพ3อันเนี่ย เพื่อนๆพี่มาด้วยกันตายหาหมดแล้ว เอา ลุยเดี่ยวก็ลุย อ่ะ เอาก็เอา พี่ก็นะ เอาให้ดูเลยว่าคือพี่อ่อน คนอื่นก็อาจจะเก่งกว่านี้หรือแมว พี่ก็เลยต้องลุยเดี่ยวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ก็คงจะต้องใช้เพชรทั้งนั้น พี่ไม่รู้ว่าน้องๆเนี่ย จะคาดหวังอะไรในตัวพี่ เดี๋ยวพี่จะบอกก่อน ก็คือพอพี่เข้าเกมเห็ดไปอ่ะ น้องก็บอก เอ้ยพี่มอลลี่คือเข้าต่อ TikTok อ่ะ น้องก็บอก พี่มอลลี่ ลุยเด้ กลัวเหรอ พี่มอลลี่ก็เลยบอกว่า เห็นใจตูบ้าง คือ เนี่ย ลุยเดี่ยวอยู่อย่างเงี้ยโอ้ แป๊บนึงเบาเสียงก่อน คือตอนเนี้ยเพื่อนพี่ตายหาหมดเห็นไหม พี่ต้องลุยแบบอโลนแล้วคือเพชรก็มีน้อยตอนนี้ เพราะว่า ไป อัญเชิญมา แล้วก็ได้แต่เกลือ ไม่ได้ตัวหาอะไรมานานแล้วนะคะ พอมันออก2กล่องติดวันนั้นมันไม่ให้อะไรพี่มอลลี่อีกเลยครับ อ๋อ ดูดิพี่ต้องลุยคนเดียวอะเพราะเพื่อนพี่อะ มันเป็น AI ใช่ไหม มันก็ตายหาหมด <sighs> มันหลบไม่ได้เหมือนมนุษย์ไง มนุษย์มันจะหลบได้มากกว่า เครียดเครียด อะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้พระเจ้า เราเจอด่านโหดแล้วเราก็ต้องแก้ปัญหาอีกใช่ไหม เอาที่สบายใจเลย <laughs> แบกลงศพไปด้วย โอ้ อัญมณีสีเหลืองอันแสนสวยงาม แทนเอาเจ้ามาครอบครองให้ได้ตืดตืด ไปไหนแล้ว ไปนู่นสิ เฮ้ย ใจเย็น ดูลาดเรางง เดี๋ยว ไอ้แดงนี่ยังไง แป๊บหนึ่ง ต้องไปหาไอ้แดงมาค่ะ ห่วงยางสีแดงมีไหม เพราะว่ามันดึงกันแบบนั้นน่ะ ต้องไปกดสวิตช์สีแดงด้วย ไม่รู้อยู่ไหน โอ้ย เอา มึงเหลือตังค์อยู่แค่นี้ ก็ยังจะให้เราลุย เฮ้ย มัน <laughs> น่ารักว่ะ มันถืออะไรวะ อ้าว แล้วตูตายได้ไงอ่ะ งง เดี๋ยว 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 กูตายได้ไง เดี๋ยว คุยกันก่อน กูตายได้ไงเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ย โอ้ยเหี้ย เห็นป่ะ อยู่ๆพี่ก็ตายไอ้สัส แต่กูมาถึงนี่แล้ว กูถอยไม่ได้แล้วล่ะ หมด 2,000 เพชรก็ต้องหมดหรอวะ อุตส่าห์เก็บหอมรอมริบไปอัญเชิญมา แม่งเก็บเพชรมาตั้ง3วัน แม่งต้องมาตายเพราะด่านอย่างเงี้ย ความจนเป็นอุปสรรคกีดทางการเดินโอ้โหไอสัตว์แม่งโหดไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยไอยักษ์นี่มันเก่งอะเนี่ยไอแอนดรอยรุ่นอะไรเนี่ย ลูกสมุนกูตายไวมาก ปล่อยกู โอ้โหเฮียหลบตรงไหนไรสัตว์บอกกูซิกูต้องหลบตรงไหน โดดใส่แม่งเลยจบๆไป เกมแม่งโคตรขี้โกงเลยอ่ะคือถ้าไม่เติมเพชรคือมึงไม่ต้องเล่นพูดงั้นว่างั้นเถอะ มึงไม่มีเพชรสีฟ้ามึงไม่ต้องเล่นนะ เราไม่ต้อนรับลูกค้าที่จนอะไรอย่างงี้ก็พูดมันเลย What the hell เดี๋ยวก่อนตรงนั้นไม่มีทางเดินได้ไงวะ เฮ้ยเดี๋ยว เรายังไม่จบเรายังไม่จบเรามันไม่จบตอนนี้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน นี่อะไร อ๋อต้องเปิดนี่ด้วย เมื่อกี้เราเจอทางกลับออกไปข้างนอกกันนะคะเราน่าจะผ่านได้แล้วแหละ แต่เรายังผ่านตอนนี้ไม่ได้ แล้วตูจะขึ้นไปข้างบนยังไงบอกเจดิ บอกเจดิ เดี๋ยวแล้วไอ้แดงๆไปกดที่ไหนล่ะ อ๋อเข้าใจละ เนี่ยแล้วไอ้แดงมันก็ไม่ออกมาให้ทำไง เอาใหม่ เคลี้ยงไปก่อน เมื่อกี้มันอยู่ซ้อนกันไม่ได้เอาดูดิ มันไหลอ่ะมันไหล ขึ้นไปเด้ขึ้นไป เออขึ้นไปดิวะ ดันเข้าไป ลงมาเด้เฮ้ย เฮ้ยไม่มึงไปไหนแล้วเฮ้ย ดูไอ้แดงแม่งดูดอีกกูงงกับชีวิต แล้วได้เหลืองมึงไป ไอ้เหลืองมึงมานี่ก่อนดิ ดูดิไอ้แดงมันดูดไว้อะ <laughs> เฮ้ยเราจะทำยังไง มึงบอกกูสิ เฮ้ยมึงออกมาก่อนมึงออกมาก่อน งงว่ะอะไรของแม่งวะ มึงอยู่ไปนะมึงอยู่ไปก่อนนะ น่าจะได้แล้วล่ะโอเคมันต้องอย่างนี้สิวะ อย่าผิดพลาดเหมือนพี่นะคะพี่งงวิบหายเลย นี่ดิยืมหน่อย ไปเข้าไป ไอ้สัตว์ เอ้า แล้วยังไงครับ ก็ได้ เดินอ้อมก็ได้ นั่นไง ไม่ให้อะไรง่ายๆหรอกเกมเนี้ย บอกเลย เล่นเกมนี้รู้สึกว่าพี่ hardcore ขึ้นเยอะอ่ะ พี่บอกเลย เพราะเกมมันโหด เกมมันน่ะ เนี่ยเห็นป่ะ มันเอาสักแต่จะเอาแต่เพชรเราอ่ะ คือพี่ว่าพี่ก็ยิงแรงแล้วนะ มันก็ยังให้เราต้องเสียเพชรอ่ะ โอ้ดูดิอยู่ๆก็โผล่มาเพียบเลยอ่ะ กูว่าแม่งขี้โกงแบบโคตรขี้โกง อะไรวะอยู่ๆเมื่อกี้เห็นป่ะมันตายห่าหมดละแล้วมันก็โผล่มาอีก มันก็ส่งไอ้หูกระต่ายเนี่ยมาอีก ดู คือยังไงก็ต้องเติมอ่ะเกมเนี้ยไม่งั้นก็ไม่เก่ง แต่พี่อ่ะจะสายฟรีให้ดูจ้า น่ะผ่านด่านเดียวของมันน่ะเสียเพชรเท่าไหร่ เหนื่อยอ่ะ บ่นไปก็เหนื่อย <laughs> จริงก็ไม่อยากบ่นนะ นั่นมีอีก จะเอาหมวกเหลืองไอ้เขาเรียกว่าอะไรหมวกม่วงจากกูเลย อะไรเงี้ยมึงเสียตังค์ให้กูก่อนมอลลี่อะไรเงี้ยครับ พี่ถึงได้บอกไงให้พี่รอยพี่โตกว่านี้ก่อนได้ไหมเด็กมันกับพี่มันก็บอกไม่ได้ ติดลมที่พี่มอลลี่เล่น ต้องลงคลิปทุกวัน วันนั้นนะยอมเสีย800 บาทให้พี่นะ ทำให้พี่มีเงินเก็บนะ เพื่อแบบมาทำคลิปอะ คือพี่แมทธิวอะ อยากดูพี่เล่นไปบ่นไปไงแล้วก็ดูความงี่เง่าของพี่มั้ง เอ้ยมึงตายได้ไรเฮีย เดี๋ยวมึงก็เสกคนขึ้นมาเห็นไหม ตกมึงงงอะไรครับมึงฆ่ากูแล้วมึงงงอะไรครับ ไอ้สัตว์ ฆ่ากูแล้วยังงงอีก อะไรอีกวะเนี่ยนี่มันห้องอะไรครับ พอแล้วมั้ง โอ้ยอะไรเยอะแยะพอแล้วมั้ง ห่วงยางอยู่ไหน จะให้กูดึงแล้วห่วงยางอยู่ไหนครับ ต้องไปยืมห่วงยางห้องเดิมมาเปล่า <laughs> อันเดียวใช้ทั้งแมปแบ่งกันใช้ <laughs> ห่วงยางอันเดียวใช้ทั้งแมป เพื่ออัญมณีสีเหลืองกูต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ กูไม่เอาก็ได้นะ ยังไม่ได้อยากได้อะไรที่ต้องใช้อัญมณีสีเหลืองซื้อ ไม่เอาก็ได้ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย คือต้องหนีบไว้เหรอหรืออะไรงง <sighs> งงกับเกม เอานี่มึงสบายใจเลย ถ้ามันช้าพี่ไม่เสียเวลานะคะ พี่จะข้ามไปก่อนเลยนะคะพี่อยากรู้ว่าด่านต่อไปมันจะเป็นอะไรนะครับ พี่ว่านะพี่ขอไปก่อนแล้ว <laughs> พี่ไม่ไหวละ นะ พี่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวกูค่อยมาเอา นี่มันไม่จำเป็นตอนนี้อันนี้มันนีเหลืองกับความปวดหัวกูขอเลือกความปวดหัวกูน้อยก่อน <laughs> ไปละสัตว์บ๊ายบายเดี๋ยวค่อยเข้ามาใหม่ โอเคด่านสายฟ้าผ่านไปนะคะเอาไปวันนั้นนี่ก่อนพี่จะไม่ได้ลงคลิปว่าได้3ดาวไงเพราะงั้นเอาไปแค่นี้ก็เพราะก็น่าจะพอนะนี่อะไรวะ หายละ เดี๋ยวพี่มาต่อให้ค่ะ <laughs> ไปก่อนละ